ผ่านประตู 99 บาทได้ดูมวยขนาดนี้ครับสุดยอดจริงๆนะครับ
โอ้ยหาดูไม่ได้แล้วครับยากยากครับ นี่ต้องขอบคุณทีมงานที่หมวดชิดขอบคุณช่างแอลครับขอบคุณเสียหลอนครับ แต่เสียดายเสียชาติยสังไม่มาครับ
นะครับก็ขอขอบคุณท่านสวัสดิ์จันดำครับอดีตนายกองค์การบริหารส่วนตำบลสะเดาใหญ่นะครับที่มาเยี่ยมชมให้กำลังใจเสี่ยโต้งนะครับก็ในนามตัวแทนครับขอขอบคุณท่านเป็นอย่างสูงนะครับผม
อย่าเพิ่งไปไหนนะอย่าเพิ่งไปไหนนะอย่าเพิ่งไปไหนนะ เนตรพยัคฆ์นี่เป็นประเภทโป่งน็อกโป่งนับครับ ส่วนน้ำเงินนี่โอ้โหทายาทตระกูลมวยครับสามพี่น้องตระกูลมวยครับ นี่เป็นน้องชายของ เมืองทองครับเป็นเจ้าเด่นครับ โตเป็นหนุ่มใหญ่ครับ ทีมงานมวยหูหนึ่งชัยวัฒน์ ทีมงานท่านนายกชูทางด่วนครับ นี่บางมัดคลองตันครับ รอลุ้นรอลุ้นครับ แดงนี่ของแท้จากบุรีรัมย์น้ำเงินอุบลราชธานีครับ
โอ้ยกหนึ่งเล่นกันเจ็บๆแล้วนะครับ
โอ้
ยกหนึ่งเล่นกันเจ็บๆแล้ว
ต้องบอกว่าไม่ผิดหวังเลยครับ 20,000นะผู้ใหญ่บุญทิน 20,000 20,000นี่อาจารย์บุญช่วยครับประธานเทคนิค ทำให้ที่ห้ามบนเวทีครับโอ้โห โอ้โห แข้งซ้ายเกือบลอดเชือก โอ้โหดูครับ
น้ำเงินได้ลอยกว่านิดๆกับแดงได้หนานะครับให้พี่น้องแฟนมวยนะครับดูเอาเองนะครับ
คู่นี้นี่ถือว่าเป็นคู่เอกจากจอตู้ครับ
รักใครชอบใครตัดสินใจให้ถูกนะครับถ้าตัดสินใจไม่ถูกกระเป๋าบางครับกระเป๋าเบา มวยไร่ความสุขครับเที่ยงตรงยุติธรรมแน่นอนนะครับ ใครได้คนนั้นชนะ อยู่ที่คณะกรรมการตัดสิน
ดูครับ แดงนี่ เนตรพยัคฆ์ครับ เนตรพยัคฆ์คือ ดวงตาของเสืออะไรครับ เนตรพยัคฆ์ ดวงตาของเสือนี่คือประเภทตาดุครับ เจ้าป่า เด่น หมดยกมทบ 22ครับ ดูยก2ครับ เนตรพยัคฆ์ เด่นนี่ซ้ายครับขวานี่ของแดงครับ โอ้ยดูว่าใครจะหลุดดูว่าใครจะพลาดครับ โอ้ เอาเลยครับดีครับ
มาดูอาวุธหนักๆครับโอ้โหแต่ละเม็ดแต่ละดอกเนี่ยโอ้โห ใครจะยืนระยะได้ยาวกว่าครับมวยคู่นี้
มาบรรยากาศสดๆที่ ฟาร์มสุข แล้วก็สุขสมชื่อครับ สุขสมชื่อครับ โอ้ยขวาครับมาอัดลำตัวตามด้วยซ้ายครับเด่น
หมัดหรือจะเข่าครับ
โอ้โหซ้ายซ้าย
แต่ละเม็ดแต่ละดอกครับโอ้โห
ซ้ายครับซ้ายจากอุบลครับ
โอ้โห
โอ้ ผู้บรรยายอนุญาตให้คนที่เป็นเบาหวานเป็นความดันครับฟังเสียงครับไม่ต้องดูครับฟังเสียงครับ
ฟังเสียงเอาครับคู่นี้
ฟังเสียงครับ เดี๋ยววูบเดี๋ยววูบ
อาวุ ธแต่ละเม็ดแต่ละดอกเนี่ยดูนะครับโอ้โหสะเทือนเวทีครับ โอ้โหสายเม็ดนี้ครับ
ซ้ายครับ ซ้ายของเด่นผู้ยานลำตัวเนตรพยัคฆ์ โอ้ยซ้ายครับ
โอ้2 เม็ดนะครับพี่โยดำ
โอ้ย จบยังไงครับผู้ใหญ่บุญถินจบยังไง
โอ้ต้องรอดูนะครับต้องรอดู
เสียแอะพิจารณาดูเดือดไหม แต่ที่แน่ๆคืออัดฉีด คนชนะนี่ 3,000 แล้วนะพร้อมถ้วยพร้อมถ้วย
ครับใช่ครับใช่พร้อมถ้วยนะครับมวยใหญ่นะครับมวยใหญ่
ไม่ว่าจะน็อกหรือว่าคะแนนครับ
โอ้ใช้อาวุธได้เต็มที่เลยครับ
ซ้าย ซ้าย โอ้ดูครับเนตรพยัคฆ์พยายามอัดลำตัวครับ โอ้คู่นี้ครับ คู่เอกของจริงเลยครับ โอ้
ดูหมัดหรือจะแข้งครับที่จะเก็บครับโอ้โหแต่ละเม็ดแต่ละดอกเนี่ย
มาดูเนตรพยัคฆ์แกลงทุนให้ไอ้เจ้าเด่นนี่ออกซ้ายครับดูครับแต่ว่าแกขอป๊อกครับขอแบบประเภทป๊อกครับ ว่าที่ป๊อกนี่คือหมัดนะ
ขวาตายซ้ายสลบครับหมัดโอ้โหแต่ละเม็ด
ลง ทุนครับ ถือว่าเป็นนักลงทุนแล้วครับไอ้เจ้าเนตรพยัคฆ์
คู่นี้รางวัลพิเศษ 5,000 ครับใครชนะครับโอ้
โอ้ยเอาอีกแล้วเพิ่มไปอีก
มาเรื่อยๆครับ
2,000
ครับโอ้โหนี่ต้องขอบคุณน้องโต้งบัญญัติอินทนนท์นะครับคู่นี้ ที่เป็นมวยในรายการของเรานะครับ
เอาดูครับ ยกสอง โอ้ดูเนตรพยัคฆ์บอกว่าไม่เท่าไหร่ไม่เท่าไหร่ครับ โอ้โห
หมดซ้ายขวานี่หมัดใช้ได้เลยครับโอ้โห ดูนะครับแต่ละเม็ดแต่ละดอก
ดูครับยกสามครับ ผู้บรรยายไม่รู้ครับผู้บรรยายไม่รู้ครับ โอ้ยเอาเนตรพยัคฆ์ล็อกเอาแทง เด่นล็อกเสียบเอา เด่นล็อกเสียบเอา โอ้โหเอาแล้วครับปรับแผนสู้ในครับยกนี้ครับเด่นครับน้ำเงิน
แต่ละเม็ดนะครับแต่ละเม็ดโอ้โห เกาะติดคลิปหนักนะครับคู่นี้
โอ้ยเอา บรรยากาศ นี่ยกสามครับ
โอ้โห
ยกสามครับยกสาม
ศอกลูกนี้นะครับโอ้โห
โอ้ไม่น่าเชื่อครับ คู่เอกโคจรมาเจอกันที่ ฟาร์มสุขฟาร์มครับแล้วก็สุขจริงๆเลยครับ
ใช่ครับ จริงๆเลยครับโอ้โห บุรีรัมย์กับอุบลดูผิวสีก็รู้นะครับ โอ้ย
20,000 20,000 20,000 20,000เป็นประเภทนักลงทุนอยู่แล้วครับเนตรพยัคฆ์
ระวังนะครับระวังขยับนะครับนักมวยที่ห่วงห้ามนะครับอย่าใช้
โอ้โหซ้ายครับเด่นครับ หมัดเอาศอกครับ
โอ้โห
พยายามเกาะพยายามล็อกครับเนตรพยัคฆ์
เพิ่งยกที่3เองนะครับโอ้โหมันขนาดนี้ โอ้โห
อ้าวจนได้ครับไอ้เจ้าเนตรพยัคฆ์ครับ
โอ้โห ล้มแล้วเวทีสะเทือนนะครับโอ้โห
นี่ ตอนล้มนี่พันกันเลยครับ รุ่นพี่ครับเนตรพยัคฆ์แดง น้ำเงินรุ่นน้องครับเด่น ตอนนี้เด่นพยายามใช้สายตานะครับ โอ้แข้งขวาครับเนตรพยัคฆ์ ใส่กันหนักๆแรงๆครับดูว่าใครจะยุบดูว่าใครจะยุบครับโอ้
ไปกลับ 20,000 นะครับคู่นี้ จะไปอุบลหรือจะไปบุรีรัมย์ พร้อมกันพิเศษอีก 5,000 บาทพร้อมถ้วยนะครับคู่นี้
ดูครับ ผู้ใหญ่บุญทินดูนะเขาออกไม่มียั้งเลยครับอาวุธครับดูครับ
ไม่ยั้งเลยครับไม่ยั้ง
ไม่มีประหยัดครับไม่มีประหยัดครับโอ้ โอ้ หมด
ยกที่
ดูครับ ยกที่ 4ครับ มาแดงนี่เนตรพยัคฆ์ครับ ศึกฟาร์มสุขฟาร์ม 7 มีนาคมนะครับคู่เอกใจครับมา 20,000ครับ
โอ้ ยเม็ดนี้
แดงนี่เนตรพยัคฆ์น้ำเงินนี่เด่นครับเด่นศิษย์อ๊อดพิบูลย์ครับ ยก 4ครับ โอ้ล็อกแล้วครับเนตรพยัคฆ์ล็อกเลยครับ ล็อกเลยครับ โอ้ นี่ครับมาที่ เวทีมวยชั่วคราวบ้านฉลงตำบลสะเดาใหญ่อำเภอขุขันธ์นะครับ
ต้องขอขอบคุณน้องเสียโต้งนะครับที่จัดให้เราครับค่ำคืนนี้นะครับแหม ดูการเอาอาวุธแต่ละดอกแต่ละเม็ดนี่หวังผลทุกทีนะครับ
บรรยากาศสดๆครับ คู่เอกใหญ่ครับแดงเนตรพยัคฆ์สวนอาหารปีกไม้นะเมืองนี่เด่น ศิษย์อ๊อดพิบูลย์ครับ นี่ยกที่ 4ครับยกที่ 4ครับ
ดูใครจะฟิตมากันครับโอ้โหดอกนี้ครับเม็ดนี้ โอ้โหแต่ละเม็ดแต่ละดอกก็ดูเลยครับท่านผู้ชม
ต้องดูครับดูให้จบยกสุดท้ายครับคู่นี้ครับใครจะได้รับการชูมือครับ
โอ้โห
โอ้ยรุ่นพี่แดงนะเมื่อนี้รุ่นน้องครับ
สดบทเก่านะครับคู่นี้
บรรยากาศสดๆ ใครมีจอมือถือโทรศัพท์บันทึกไว้เลยครับแม่คู่นี้ครับ20,000ครับ
เอาหน่อยเอาหน่อยนักมวยครับยกสี่ครับ คู่ต่อไปเตรียมตัวไว้เลยนะครับ
ตอนนี้ลงตัวที่ 26,000 เลยครับเก่าใหม่ครับ
คู่นี้มีรางวัลดูเดือดคู่ใหญ่ครับเป็นคู่เอกนำรายการนะครับ
โอ้ 20,000 ครับ โอ้ยซ้ายครับ
สายดอกนี้นะครับโอ้โหลึก
ซ้ายทำงานตลอดครับเด่น
ถ้าลึก กว่านี้หน่อยน่าเกลียดนะครับพี่เยียวดำ
โอ้โหแน่นอนแน่นอนครับ
นะครับปลายยกสี่เอาหน่อยเอานักมวยครับโอ้มีรางวัลปลอบใจจาก น้องโต้งนะครับ สำหรับครับดูนะครับ
ถือว่าเป็นค่ายใหญ่ของภาคอีสานนะครับ
อ้าวจะไปทางไหนอุบลหรือบุรีรัมย์ครับรอดู
โอ้ยซ้ายอุบลซ้ายอุบลยังทำงานครับ
เฮ้ย ซ้าย
โอ้ซ้ายซ้ายครับโอ้
โอ้โห แต่ละเม็ดนะครับเจ็บเจ็บแสบๆทั้งนั้น
ดูครับ
โอ้
เฮ้ย
ย
อุ้ยอุ้ย โอ้โห ว่าซ้ายครับ ลูกซ้ายครับโอ้ ถ้าเป็นผู้ใหญ่บุญทินเหี่ยวดำโดนี่ สงสัยไปฟื้นโรงพยาบาลเลยครับ
ฟื้นลงมาเน็บไม่แน่อาจจะไม่ฟื้นครับ
อาจจะไม่ฟื้น
แต่ละเม็ดแต่ละดอกดูนะครับน้องๆต้นกล้า
ต้องชื่นชมน้องๆนะครับมาดูครับคู่เอกสมศักดิ์ศรีนะครับ 20,000 ครับ เอา
อ้าวยอมนะครับแดงโอ้โห
ดูล้าดูล้าครับ
โอ้ลานะครับโอ้สูสีดีแพ้นะครับโอ้ ยอมครับยอมรับสภาพต้องขอขอบคุณนักมวยนะครับที่ใช้อาวุธเต็มที่นะครับ ก็อันดับต่อไปนะครับ เดี๋ยวดูผลการตัดสิน ให้คะแนนนะครับดูการตัดสินให้คะแนนของคณะกรรมการนะครับ ไปอุบลนะครับไปอุบลนะครับเดี๋ยวคู่นี้จะมีการ